Welcome to Kakommzlife Podcast Listening for Good Life. สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ผม Kakommz และตอนนี้คุณอยู่กับ Kakommzlife Podcast ครับผม ในวันนี้เนี่ยก็จะมา ชวนคุยถึงวิธีการทำงานที่ทำให้พวกเราทุกคนนะครับ สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น โดย วันนี้ก็จะบอกทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับเนื้อหาใน อี พี นี้ โดยผมได้หยิบยกมาจากหนังสือชื่อว่า คนทำงานเร็วทำอะไรตอนที่เราไม่เห็นนั่นเองนะครับ โดยของผู้เขียนเนี่ยคือคิเบะคุณคิเบะโทโมยุกินั่นเองครับผม ซึ่ง ที่ผมนำเนื้อหานี้มาแบ่งปันนะครับผมนั่นก็เพราะว่าผมเชื่อว่าในปัจจุบันเนี่ย อาจจะมีใครหลายคนหรือว่าผู้ฟังบางท่าน ที่อาจจะ พลาดเทคนิคบางอย่างที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น และผมจึงขออนุญาตบอกถึงสามข้อนี้ให้กับ ผู้ฟังทุกท่านรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ ให้ได้รับฟังกันถึง วิธีการทำงานที่ทำให้ตัวเองเนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนั่นเองครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามารับฟังกันได้เลยนะครับผม ข้อที่หนึ่งคือทำอย่างรวดเร็วครับ เอ่อการจะทำงานได้อย่างรวดเร็วเนี่ย จำเป็นจะต้องใช้เทคนิคต่างๆบ้างไม่ว่าจะเป็นการทำงานในคอมพิวเตอร์เราก็ควรที่จะต้องใช้ปุ่มลัดแทนการใช้เมาส์เพื่อการคลิกนะครับผม ถึงแม้ว่าเทคนิคอะไรประมาณนี้นะครับจะทำให้เกิดความแตกต่างในด้านการทำงาน เพื่อทำให้การทำงานเร็วขึ้นเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่วินาทีก็ตาม แต่ถ้าเกิดหากเราได้เรียนรู้เทคนิคเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ใช้เทคนิคเหล่านี้บ่อยๆเราก็จะสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่สองคือตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งไป เอ่อการทำสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับผมจะทำให้ตัวของเราเนี่ยเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ครับ จะสังเกตได้ว่าคนที่ทำงานเร็วนะครับผมจะต้องวางแผนอย่างรอบคอบแล้วก็ไม่ทำสิ่งที่ไม่จำเป็นเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ตัวของคนที่ทำงานเร็วนะครับผม ได้ทำงานคนเดียวหรือว่าจะทำงานร่วมกับคนอื่นก็ตามครับ แต่ในทางกลับกันนะครับคนที่ทำงานช้ากลับมักจะไม่สังเกตเห็นสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วก็ทำสิ่งเหล่านั้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาให้ดีก่อนว่าสิ่งไหนที่ไม่จำเป็น เราก็ควรจะตัดทิ้งตัดทิ้งไปนะครับเพื่อที่ทำให้การทำงานของเราเนี่ยรวดเร็วขึ้นนั่นเองครับ และข้อสุดท้ายข้อที่สามนะครับ คือทำให้ถูกต้องทำให้ถูกต้องแม่นยำครับผม เอ่อ ในการทำงานอย่างถูกต้องแม่นยำเนี่ย อาจจะทำให้รู้สึกว่างานที่เราได้ทำไปจะคืบหน้าไปอย่างช้าๆ แต่จริงๆแล้วนะครับ มันช่วยทำให้เราเนี่ยเสร็จงานได้เร็วมากขึ้นต่างหากครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราทำงานอย่างรวดเร็วโดยที่ขาดความรอบคอบ แล้วก็ ขาดความละขาดขาดความละเอียดนะครับผม มันก็จะทำให้เกิดข้อผิดพลาดต่างๆนานา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยจำเป็นต้องกลับมาแก้ไข ในอนาคตนั่นเองครับ อืม แค่คิดว่าเราต้องเริ่มแก้ไขเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราเสียเวลาไปมากแล้วพอสมควรนั่นเองด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะทำงานให้ให้ถูกต้องอย่างแม่นยำ ไม่ว่าการไม่ว่าการเช็ค งานให้รอบคอบตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มต้น รวมถึง การ มองงานต่างๆให้ละเอียดดีมากขึ้น ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยทำงานได้เสร็จรวดเร็วมากขึ้น ทั้งยัง ทำให้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับผม โอเคครับ ก็ สำ สำหรับ อี พี นี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณหนังสือเล่มนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ่อ ชื่อว่าคนทำงานเร็วทำอะไรตอนที่เราไม่เห็นนั่นเองนะครับ ที่มีเนื้อหาดีๆ แล้วก็ทำให้ผมได้มาแบ่งปันให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟัง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ ผมไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยก็ ขออนุญาตพูดนอกเรื่องถึง สถานการณ์โควิดหน่อยนะครับผม เอ่อ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยยังคงกะ กะไม่ตกหรือว่า เอ่อ ป้องกันตัวเองให้มากๆนะครับ เพราะว่า ถึงมันจะอาจจะคลี่คลายไปบ้างนิดนึงก็ตามนะครับผมในวันที่ผมผมอัด เอ่อคลิปอยู่นี้ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งวางใจครับ เพราะว่า มันผมผมรู้สึกว่ามันมันน่ากลัวขึ้นทุกวันทุกวันนะครับสำหรับเจ้าไวรัสตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าลืม ใส่หน้ากากอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยต้องพกเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับ เพื่อทำการ ชำระสิ่งสกปรกจากมือของเราให้สะอาดมากขึ้น แล้วก็ปกป้องสิ่งสกปรกจากเชื้อโรคต่างๆอีกด้วยนะครับ โอเคครับผม อันนี้สุดท้ายจริงๆแล้ว ผม Kakommz ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วไว้ พบกันใหม่กับ Kakommzlife Podcast อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ